สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการติดตามข่าวสารของชิบะอินุนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามข่าวนี้ค่ะ ปลาวาฬนั่นเองเข้าไปช้อนเก็บชิบะอีกแล้วนะคะ เนื่องจาก สองสาม วันที่ผ่านมาชิบะก็ดาวลงวิ่งตามบิตคอยน์นั่นเอง นอกจากนี้ค่ะก็มีข่าววิเคราะห์นะอนาคตชิบะหากมีการเปิดตัวชิบะเลียมนั่นเอง เนื่องจากตอนนี้นะคะหลากหลายแอปนะคะโครงการก็เริ่มสมัครขอเปิดในบล็อกเชนของชิบะนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามทีมนักพัฒนาและนะคะชุมชนชิบะกันค่ะ ช่วงนี้มีการทวิตแบ่งปันอะไรกันมากที่สุดนะและก็กล่าวอะไรชิบะหรือไม่พอช่วงนี้ดาวลงนั่นเองจะมีการกล่าวหรือไม่นะคะ ก่อนที่เราจะไปติดตามข่าวสารชิบะนะคะ คลิปทุกคลิปของดิฉันนะคะ ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะ สิ่งสำคัญเพื่อนๆอย่าลืมสามข้อนี้เสมอเป็นการป้องกันความเสี่ยงให้กับเรานะคะ ก่อนที่เราจะไปซื้อเหรียญใดๆก็แล้วแต่นะคะ รวมถึงชิบะ เราต้องมีความรู้เสมอนะ หากเราไม่มีความรู้เราจะอยู่ในความเสี่ยงมากนะ ความรู้มีด้วยกันสองอย่างค่ะนะ ความรู้เรื่องโครงสร้างพื้นฐานในเหรียญนั้น และก็เทคนิคในการเข้าซื้อเข้าเก็บนะคะ นี่คือความรู้ค่ะ และก็ต้องรู้อีกอย่างหนึ่งคือเราเป็นนักลงทุนแบบไหนนะ เป็นแบบสายถือหรือสายเทรดค่ะ และอย่าลืมบริหารจัดการวางแผนการลงทุนของเราด้วยนะคะเพื่อนและนะข้อที่สองค่ะ กระจายความเสี่ยงบริหารเงินเราค่ะ ช่วงนี้ตลาดผันผวนสูง เราต้องมีกลยุทธ์ในการลงทุนนะคะ เพื่อนะคะป้องกันความเสี่ยงให้กับเราต้องวางแผนกระจายไว้ค่ะ อย่ากระจุกไว้ที่เหรียญเดียวค่ะ และก็นะคะอย่าใช้เงินก้อนใหญ่ๆลงไปตุ้มเดียวนะคะ เพราะช่วงนี้นะมันจะผันผวนขึ้นลงนะคะ และทิศทางยัง ถือว่าช่วงนี้ยังมีข่าวร้ายอยู่อีกหลายเรื่องนะคะเพื่อนฉะนั้นต้องจับตาดูหากใครจะเข้าเก็บสะสม นะลงทุนแบบปลาวาฬนะข่าวนะข่าวช่วงนี้ปลาวาฬก็ยังเก็บอย่างต่อเนื่องค่ะ สิ่งสำคัญค่ะหากเราจะเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จศาสตร์แห่งความสำเร็จมักจะเขียนไว้เสมอค่ะ ให้เรานะคะนะให้เรามีความรู้สึก นะเหมือนเราเป็นนักลงทุนที่สำเร็จไปแล้ว แม้ตอนนี้ค่ะเราจะยังไม่ได้รับเงินก้อนใหญ่ให้คุณมีความรู้สึกไปเลยค่ะ ว่าฉันเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จทำเงินก้อนใหญ่ได้ค่ะ อารมณ์แบบนี้มันจะทำให้เรารู้สึกดีในช่วงระหว่างที่เราถือ หรือเรากำลังลงทุนค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมความรู้นะคะนะนี่ก็คือคำเตือนเสมอและก็สิ่งที่จะแบ่งปันแจมเข้าไปก็คือเรื่องของพลังภายในตัวเราค่ะ หรือกฎแรงดึงดูดนะคะเพื่อนเราไปดูนะข่าวราคาตลาดสักเล็กน้อยตอนนี้ตลาดก็แดงเดือดนะคะเพื่อนแดงตั้งแต่กลางวันช่วงโซน อเมริกาแล้วนะคะ ตอนนี้เอเชียก็ยังแดงอยู่นะคะ เห็นได้จากบิตคอยน์ช่วงเวลาของกลางวัน อเมริกาค่ะถูกทุบลงไปค่ะบิตคอยน์นะเราไปดูทรงของบิตคอยน์สักเล็กน้อยนะ ทุบลงไป สองหมื่นสองพัน กันเพื่อนและตอนนี้บิตคอยน์ค่อยๆดันขึ้นไป สองหมื่นสองพั ห้าร้อยห้าสิบหก และก็ย่อลงมาเหลือ สองหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะนะเมื่อช่วงนะตอนเช้าค่ะจริงๆกราฟเนี่ยมันถ้าไปดูในกระดานเทรดมันแรงกว่านั้นนะคะเพื่อนมันไปที่ สองหมื่น นะ สองหมื่น กว่าเลยนะเพื่อนนะ สองหมื่น ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบแปด ในนะคอยนะ Coinbit นะที่ที่ดิฉันถืออยู่ค่ะใน CoinMarketCap อาจจะไม่ได้โชว์ทั้งหมดนะคะเพื่อนแต่ถ้าเป็นกระดานเทรด Coinbit ค่ะมันมันร่วงไปถึง สองหมื่นสองพัน ประนะศูนย์และตามด้วยประมาณห้า นะห้าสิบกว่าดอลลาร์นะดิฉันจำตัวเลขไม่ได้แน่นอนนะคะนะฉะนั้นค่ะนะตอนนี้เริ่มเริ่มไต่ขึ้นให้ระมัดระวังนะคะใครเล่นเทรดระยะสั้นอยู่ค่ะมันอาจจะไต่ขึ้นหลอกเราได้นะคะเพราะว่ามันใกล้จะถึงวันประชุมสำคัญหรือประกาศตัวเลขที่สำคัญในอาทิตย์หน้านะคะเพื่อนก็ต้องระระมัดระวังค่ะใครที่เทรดนะคะนี่คือบิตคอยน์ค่ะดูทรงบิตคอยน์นะคะเพื่อนเรามาดูทรงของชิบะค่ะนะหน้าตาเป็นยังไงชิบะก็ตอนนี้ค่ะก็ร่วงไปค่ะวันนี้นะชิบะก็ร่วงไปที่หนึ่งศูนย์เก้าค่ะช่วงที่ร่วงไปนะคะก็มีปลาวาฬเข้าไปเก็บค่ะดิฉันก็คาดการณ์อย่างนั้นดิฉันเองก็ไปเก็บมาหนึ่งไม้ค่ะแต่ว่าไม่ได้เยอะนะคะเพราะดิฉันต้องวางแผน <laughs> ว่ามันอาจจะร่วงไปอีกเมื่อมันมีการประชุมมีการแถลงการของเฟดวันที่เจ็ดนั่นเองนะคะนะทุกเหรียญเลยค่ะดิฉันก็จะมีวางแผนเก็บแต่เก็บไม่เยอะค่ะใช้ระบบของ นะทยอยแบ่งไม้ซื้อนั่นเองฉะนั้นใครจะเก็บก็ลองวางแผนดูนะคะอย่าใช้เงินก้อนใหญ่นะคะเพื่อนช่วงนี้ตลาดยังผันผวนและยังมีโอกาสที่มันอาจจะร่วงต่อได้อีกนะคะเพื่อน เราดูนะคะนะตอนนี้ราคานะชิบะอยู่ที่หนึ่งหนึ่งสองตัวค่ะนะก็ เม็ดเงินเงินเริ่มอ่อนลงมาแล้วนะคะตอนนี้ไลท์คอยน่าจะแซงหน้าหรือไม่เพราะแรงอยู่ที่สิบห้าแล้วนะคะเม็ดเงินการเทรดก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสามห้า ล้านดอลลาร์นะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะนี่ก็คือราคาชิบะนะคะ ช่วงนี้นะคะนะเนื่องจากมันมีข่าวร้ายๆออกมาค่อนข้างหลายเรื่องค่ะเพื่อนแม้กระทั่งสงครามด้วยนะคะแล้วก็เศรษฐกิจอีกบริษัทยักษ์ใหญ่ที่นะให้บริการคริปโตอย่างธนาคารก็มีปัญหาเรื่องงบอีกนะการเงินอีกนะเพื่อนซึ่งต้องรอติดตามต่อไปค่ะนะนอกจากนี้ก็มีข่าวเรื่องธนากลุ่มบริษัทที่เคยล้มละลายค่ะก็เริ่มแจกจ่ายเหรียญให้คืนลูกค้าเขาค่ะกลุ่มนี้ก็อาจจะทำให้ลูกค้าเขาอาจจะมาเทขายครั้งใหญ่หรือไม่และก็ยังมีข่าวอีกเยอะแยะมากมายค่ะนะที่มันเริ่มออกมานะ มันเริ่มมาออกช่วงนี้ชนชนกันหมดเลยนี่คือจิตวิทยาตลาดกำลังมาหรือไม่ให้คนกลัวดูจากอารมณ์บิตคอยน์ตอนนี้ค่ะร่วงไปที่สี่สิบเจ็ดแล้วนะคะเพื่อนนั่นหมายความว่ายังคนกลัวแล้วค่ะเริ่มกลัวแล้วค่ะและกลัวเนี่ยนะมาถึงสี่สิบเจ็ดเลยเพื่อนๆนี่คือจุดเริ่มความกลัวแล้วนะคะนะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังแต่สาย นะสายถืออย่างดิฉันคือโอกาสค่ะนะฉะนั้นทุกนะทุกวิกฤตให้เรามองไว้เลยค่ะนี่เป็นสูตรลับเคล็ดลับของคนสำเร็จหรือคนที่ นะใช้ความคิดค่ะนะใช้ความคิดนะที่มันตรงข้ามกับคนส่วนใหญ่นะคะเพื่อนฉะนั้นวิธีคิดสำคัญมากค่ะเวลาเราเจอปัญหาอุปกะนะอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ให้เราใช้ความคิดเปลี่ยนมุมมองใหม่แค่นั้นเองนะคะมุมมองทุกมุมมองนะที่เราไปอยู่ในช่วงของนะจังหวะนั้นนะคะหากเราเปลี่ยนมุมมองบางอย่างชีวิตเราก็อาจจะพลิกได้เลยค่ะนะอย่างเช่นการลงทุนค่ะเมื่อมันเจอนะสถานการณ์นะ เป็นสถานการณ์ที่อาจจะเป็นวิกฤตของหลายๆคนแต่เราอาจจะมองเป็นโอกาสสำหรับเราก็ได้นะคะเพื่อนฉะนั้นก็ลองดูนะคะนี่ก็คืออารมณ์ของนักลงทุนตอนนี้ค่ะเราไปดูต่อค่ะนะข่าวชิบะนะคะนี่ก็คือสายกาวค่ะนะท่านนี้ค่ะเขาก็นะเป็นผู้มีอิทธิพลของชิบะนั่นเองก็มีการแบ่งปันนะคะช่วงนี้กระแสข่าวออกมาเยอะและก็ดาวลงเขาบอกว่าช่วงจังหวะนี้อย่าพลาดนะเพื่อนเป็นจังหวะเก็บของหรือไม่นะคะเพราะปาวานยังเก็บเลยฉะนั้นก็ลองดูนะคะว่าเราจะวางแผนเก็บยังไงนะคะเพื่อนเขาก็ทวิตว่าอย่าลืมนั่นเองนะอย่าพลาดกับจังหวะซื้อค่ะ นะนั่นหมายความว่าตอนนี้มันดาวลงเป็นจังหวะดีสำหรับเราหรือไม่ก็ลองไปพิจารณาดูค่ะอย่านะอย่ารอช้านะในการที่จะซื้อชิบะซื้อและรอนะสิ่งที่เขาทวิตนะหมายความว่าเราซื้อปุ๊บเราก็รอไปก่อนนะคะเมื่อรออะไรรอกระทิงนะนะแบ่งไม้ถัวเฉลี่ยค่ะเพื่อนเพราะมันอาจจะล่วงไปที่เก้านะศูนย์ สี่ตัวเก้านะเก้าก็ได้นะแต่ดิฉันว่านะเป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวไม่น่าจะล่วงไปจนถึง นะเก้านะคะปาวานน่าจะเข้าไปเก็บรักษาไว้ที่หนึ่งศูนย์ค่ะเพราะดิฉันเคยไปดูสถิติเมื่อปีที่แล้วค่ะก่อนที่จะมีข่าว เอฟ ซี เอ็กซ์ ล่มสลายค่ะนะ ก่อนหน้านี้ปาวานรักษาระดับอยู่ที่นะศูนย์ สามตัวตามด้วยหนึ่งศูนย์ตลอดค่ะแต่นั้นรักษาไม่ไหวค่ะ เอฟ ซี เอ็กซ์ มันพามาค่ะ ก็นะกระดานเทรดยักษ์ใหญ่ล่มสลายพามาก็ทะลุปาวานเช่นเดียวกันค่ะปาวานก็ปล่อยให้มันลงไปค่ะและก็ไปช้อนใหม่ค่ะนะนี่ก็คือนะโอ้ไปช้อนถึงอะไรเนี่ยจำได้รู้นะชิบะเนี่ยร่วงไปศูนย์ สี่ตัวเจ็ดค่ะเพื่อนๆเจ็ดถึงหกเลยนะก็ไปเก็บดิฉันก็เข้าไปเก็บเช่นเดียวกันนะคะฉะนั้นแต่คราวนี้มันไม่น่าจะมีข่าวร้ายขนาดนั้นนะดิฉันก็คาดการณ์ว่าน่าจะผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วนะคะปีนี้คงไม่ได้ร้ายขนาดนั้นนะนี่คือมุมมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะคะในมุมมองส่วนตัวของดิฉันตอนนี้ข่าวมันออกมาว่าจะบิตคอยน์จะร่วงไปแต่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน อีกนั่นเองและบางข่าวก็ไปเขียนว่าจะไปที่ แปดพัน อีกนะนะฉะนั้นในมุมมองของดิฉันค่ะนะดิฉันเป็นคาวตัมค่ะนะก็มองว่ากระแสข่าวมาแบบนี้เพื่อล่อให้คนกลัวค่ะและก็เทขายค่ะนะเทขายปุ๊บแล้วมันจะดีดหรือไม่นะมันอาจจะดีดหรือไม่ นะและก็พุ่งขึ้นไปหรือไม่ก็มารอจับตาดูนั่นคือการวิเคราะห์เท่านั้นนะคะมันอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้นะคะเพื่อนฉะนั้นอย่าเชื่อดิฉันนะคะนะดิฉันก็เป็นนักลงทุนสายพลังบวกหรือสายกาวนั่นเองนะคะเรามาดูข่าวอื่นต่อค่ะแม้ช่วงนี้อีลอน มัสก์ค่ะทวิตบ่อยมากเลยค่ะนะโอ้โหดูข่าวมีแต่อีลอน มัสก์ทวิตค่ะเพราะติดตามก็อยู่นั่นเองท่านนี้ก็มีการแบ่งปันเพื่อนๆนะเรารู้ว่าตอนนี้ Layer สองกำลังใกล้เปิดแล้วสิ่งหนึ่งค่ะที่เขาจะต้องเปิดค่ะนั่นก็คือเปิดนะก็คืออ่าอ่า อ่าเปิดของ node ตรวจสอบนั่นเองหรือ Validator ค่ะถ้าสะกดภาษาอังกฤษผิดต้องขออภัยนะคะซึ่งกำลังจะเปิดเร็วๆนี้นะคะเมื่อ นะ beta เปิดนะคะเมื่อนะ Luna Classic Blockchain เปิดก็จะมีการเปิด node นะช่องทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยช่องนะส่วนใหญ่ผู้มีอิทธิพลค่ะที่มีการแบ่งปันในทวิตกันต่างๆหรือวาฬค่ะรายใหญ่ๆก็มักจะเปิด node ค่ะเพื่อไป เพื่อไปควบคุมคะแนนเสียงค่ะและก็ไปใช้บริการในเรื่องของนะ staking นะเพื่อรับนะผลตอบแทนนั่นเองเพราะนะการเป็น node ค่ะจะมีผลตอบแทนอยู่ด้วยโดยเฉพาะ node ไหนที่มีชื่อเสียงโด่งดังมีคนตามเยอะๆค่ะก็มักจะมีคนเอาเหรียญไปฝากเพื่อไปเก็งกำไรกับเขานะเพื่อนและเขาก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นค่ะนะอย่างของ Luna Classic ก็จะมี node เช่นเดียวกันค่ะประมาณร้อยกว่า node ค่ะนะก็มีค่าคอมมิชชั่นตอนนี้ก็มีโหวตของ Luna Classic นะกำหนดเพดานเรื่องค่าคอมมิชชั่นขั้นต่ำไว้นั่นเองก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อไม่ให้คนแข่งขันกันนะเพื่อที่จะเป็น node และนะไม่มีค่าคอมมิชชั่นนั่นเองก็จะทำให้ไปดึงคะแนนค่ะนะทำให้นะบาง node มีคนมาใช้บริการเยอะและทำให้นะมีอำนาจในการลงคะแนนเสียงสูงนั่นเองตอนนี้ค่ะชิบะกำลังจะใกล้เข้ามาแล้วที่จะเปิด node นะ node ตัวนี้แหละนะ staking เด็กซ์ กลุ่มเหล่านี้ดิฉันเชื่อนะคะเพราะดิฉันถือ Luna Classic ตอนวิ่งครั้งแรกมาจากการเปิด staking ค่ะและพุ่งไปโอ้โหเป็นพันเปอร์เซ็นต์ค่ะเพื่อนหรือตีเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคานะคะเพื่อนฉะนั้นค่ะรอจับตาดูค่ะหากชิบะเปิด node staking ค่ะหนึ่งร้อยนะหนึ่งร้อยช่องนะนี่คือการวิเคราะห์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะมันอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้หนึ่งร้อยช่องค่ะ มันอาจจะทำให้ราคาพุ่งค่ะฉูดเลยเพื่อนๆเผลอๆอาจจะลดลดศูนย์ไปหนึ่งตัวนะลดศูนย์ไปหนึ่งตัวเหลือศูนย์สามตัวค่ะเพื่อนนะรอจับตาดูนะเพื่อนนะสำหรับใครที่รอศูนย์สามตัวมีโอกาสลุ้นศูนย์ นะหนึ่งตัวเมื่อมีการเปิดนะ node ค่ะ เปิด staking ค่ะ เปิดแพลตฟอร์มต่างๆค่ะ จับตาดูนี่ไม่เกี่ยวกับการเผานะคะเพื่อน แต่ถ้าการเผาลดอุปทานนั่นก็ก็อาจจะทำให้พุ่ง นั่นคืออนาคตค่ะ อาจจะลดศูนย์มากกว่านั้นไปหนึ่ง หนึ่งเซนได้นะคะ แต่เบื้องต้นค่ะ เปิด node เนี่ยแหละ staking ผ่าน node เนี่ยแหละ และไอ้ staking ผ่าน node มันคือการช่วยเผาผลาญ Luna Classic อยู่แล้ว เพราะมันจะต้องมีการเสียค่าแก๊สก็คือค่าน้ำมันนะ ก็คือช่วยการเผา Luna Classic ค่ะนะ ฉะนั้นจับตาดูค่ะ เมื่อไรมีการเปิด node staking จะทำให้ ราคามันพุ่งสูงหรือไม่ นี่คือการวิเคราะห์ส่วนตัวอาจจะทำให้ชิบะพุ่งในปีนี้เนี่ย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้นะ นี่คือการวิเคราะห์ส่วนตัวเทียบกับ Luna Classic ช่วงที่มีการเปิด staking หรือ node นะเพื่อนช่วงช่วงนั้นค่ะ อัปเกรดบล็อกเชนเสร็จและก็เปิดเลยนะคะ และทำให้ราคาพุ่งไปด้วย และก็มีการประกาศตัวเลขเผาอีกนะมันมีแต่ข่าวดีช่วงนั้นค่ะของ Luna Classic ค่ะ ก็ทำให้ช่วยเผาและตอนนั้นวิ่งสวนตลาดด้วย ตลาดกำลังแดงเดือดอยู่เลยค่ะนะ แต่ Luna นะปรากฏดึงนักลงทุนค่ะนะเป็นกระทิงขวิดขึ้นไปนั่นเองฉะนั้นก็เป็นไปได้ค่ะ ที่ชิบะหากมีการเปิดนะ node หนึ่งร้อย ช่องและดิฉันเชื่อว่าน่าจะมีคนจองทั้งหนึ่งร้อยช่องเลยเพราะปลาวาฬเยอะนะไม่ต้องห่วงปลาวาฬเยอะแน่นอนปลาวาฬในที่นี้มีทั้งกระดานเทรดยักษ์ใหญ่ต่างๆค่ะและเราจะรู้เลยว่าใครถือจำนวนมากๆค่ะ ผ่านระบบนิเวศของชิบะคุณจะรู้เหมือนกับคุณลงทุนในชิบะค่ะเอ้ยขออภัยคุณลงทุนใน Luna Classic คุณก็จะเห็นเลยใครถือเยอะที่สุดมันจะมีข้อมูลอยู่ในระบบนิเวศของนะนะของชิบะโชว์อยู่นั่นเองนะหรือระบบของ staking นั่นเองหรือระบบที่เขา นะมีทำขึ้นมานั่นเองเราจะรู้เลยนะคะเพื่อนฉะนั้นจับตาดูนี่คือการวิเคราะห์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะนี่ก็อาจจะเป็นการปั๊มครั้งใหญ่ของชิบะช่วงที่เปิดตัว node ค่ะ staking โดย node ผ่าน node นั่นเองเพราะ node พวกนี้มันจะทำงานค่ะจะออกมาเพื่อเรียกคนเข้ามา staking ผ่านเขาค่ะเพราะเขาจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะเพื่อนฉะนั้นนี่คือก็การที่เขาออกมาเขาก็จะต้องทำการ marketing ทำการตลาดให้กับชิบะไปในตัวอยู่แล้วนะคะเพื่อน นะนี่ก็คือสิ่งที่ดิฉันคาดการณ์ค่ะเพราะดิฉันก็ดูทรงแล้วมันก็น่าจะไปนะวิธีการก็คล้ายๆกันกับ Luna Classic หรือไม่นะคะเมื่อเปิด node แล้วก็จะ node ต่างๆก็จะไปทำนะ marketing ของตัวเองค่ะนะเรียกคนมาของตัวเองมา staking กับเขานั่นเองและก็ node ต่างๆก็มักจะช่วยเผานะคะนะก็เร่งหานะอะไรวิธีการเผา เหรียญนะของชิบะเพื่อทำดันราคาค่ะนั่นคือนะสิ่งที่ดิฉันคาดการณ์นะคะนะเรามาดูต่อค่ะท่านนี้ก็ท่านท่านเดิมค่ะนะก็เป็นผู้มีอิทธิพลของชิบะก็มีการแบ่งปันเรื่องคำเตือนนะคะเพื่อนๆว่าช่วงนี้นะ beta token และผลิตภัณฑ์ต่างๆนะทั้งหมดในเครือข่าย beta มีไว้เพื่อทดสอบเท่านั้นนะคะเขาก็เตือนว่าตอนนี้ที่มีการเปิดเว็บไซต์อยู่นะคะและก็เปิดรับนะรับ ดีแอป การสมัครต่างๆนะเพื่อทดลองใช้ระบบอยู่นะเพื่อนฉะนั้นเขาก็เตือนช่วงนี้อาจจะมี scam หรือมีแผ่นปลอมอื่นๆอ้างว่าเป็นชิบะเลียมเข้ามาผสมหรือเหรียญอื่นๆอ้างว่าเกี่ยวข้องกับชิบะเลียมนั่นเองที่ผ่านมาก็เริ่มมีแล้วนะคะ scam ต่างๆฉะนั้นเขาก็เลยออกมาเตือนนะว่านะะตอนนี้ชิบะยังไม่ได้มีการซื้อขายใดๆทั้งสิ้นในแผ่นฟอร์มชิบะเลียมและก็นะเหรียญอะไรที่อ้างถึงชิบะนะคะ นะถ้าไม่เกี่ยว กับชิบะที่มีการประกาศเป็นทางการจะไม่เกี่ยวข้องกับเขานะคะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังค่ะเรามาดูข่าวปลาวาฬกันเพื่อนช่วงยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะนะมีนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด พันล้านชิบะซื้อโดยปลาวาฬเนื่องจากราคาช่วงนั้นมันต่ำนั่นเองมันก็มีการเข้าไปเก็บค่ะนะหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะคะนะพันล้านชิบะคว้าโดยปาวานอีทูเรียนอีกแล้วนะคะเราไปดูเนื้อหาข่าวสักเล็กน้อยค่ะนะเนื้อหาข่าวนี้ก็มาจากนะ ยู Today นั่นเองข่าว ยู Today ส่วนใหญ่ชอบนะเขียนข่าวเกี่ยวกับปาวานค่อนข้างบ่อยนะคะดิฉันก็สังเกตนะคะนะเครื่องมือติดตามข้อมูลคริปโตนะของเว็บปาวานนะคะได้รายงานว่าปาวานอีทูเรียนอยู่ในลำดับที่สองร้อยห้าสิบสี่นะคะของปาวานอีทูเรียนค่ะที่นะเข้าไปเก็บชิบะค่ะนะประมาณหนึ่งสามหนึ่ง billion นะ ของชิบะนะคะหรือคิดเป็นเงินอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ดอลล้านดอลลาร์นะคะเพื่อนนี่ก็คือนะมีการแบ่งปันไว้ในทวิตนะของ กระเป๋าปาวานนั่นเองนะคะนี่ก็คือข่าวสารค่ะชิบะยังคงมีตำแหน่งในโทเค็นที่ใหญ่ที่สุดนะตามค่าดอลลาร์ในบรรดาปาวานอีทูเรียนหนึ่งร้อยอันดับแรกซึ่งสะท้อนถึงความสนใจของปาวานอย่างต่อเนื่องนะเพื่อนนอกจากนี้ค่ะในข่าวเนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีอันดับนะคะหนึ่งร้อยอันดับของปาวานอีทูเรียนมักจะมีชิบะติดเสมอค่ะในเว็บไซต์ปาวานนะคะก็จะแยกออกมานะคะว่าหนึ่งร้อยอันดับแรกนะสิบอันดับแรกและหนึ่งร้อยอันดับแรกค่ะและตามด้วย สองพัน ห้าพัน ค่ะนะมีทั้งหมดนะประมาณสี่อันดับค่ะปรากฏว่าชิบะติดทุกอันดับค่ะนะนะอย่างที่นะดิฉันก็เคยทำข่าวแบ่งปันเสมอที่เขาแบ่งปันอันดับที่ชิบะไปติดทุกอันดับนะคะปลาวาฬจะสะสมนะนะมากกว่าหนึ่งล้านล้านชิบะค่ะนะอย่างห้านะ ห้าพัน อันดับแรกค่ะ ก็มีปลาวาฬเข้าสะสมเนี่ยเป็นถึงนะคะเพื่อนๆหกร้อยหกนะคะนะชิบะนั่นเองหกร้อยหก billion ชิบะนะคะก็ถือว่าเยอะอยู่และก็คงจะเก็บไว้เพื่อรอค่ะรอกระทิงเข้ามาก็คงจะไปขายรายย่อยนั่นเองนะคะราคาชิบะตอนนี้นะคะแม้จะระดับแนวนะลงไปแตะระดับแนวรับก็คือศูนย์ สามตัวหนึ่งศูนย์แล้วนะคะเมื่อตอนนี้ก็ไปแตะหนึ่งศูนย์ไปแล้วทะลุหนึ่งหนึ่งไปแล้วนะคะและก็มีการไปช้อนเก็บนั่นเองของปลาวาฬค่ะเรามาดูข่าวต่อไปค่ะนะนักพัฒนาชิบะค่ะนำคำชี้แจงสำคัญเกี่ยวกับ ชิปนะชิบะสแวมนะคะเพื่อนถ้าเรียกภาษาอังกฤษผิดอย่างไรต้องขออภัยนะคะในข่าวนะคะก็มีการพูดถึงนะคะว่านะข่าวนี้นะคะก็น่าจะเป็น นะข่าวที่นะข่าวเดียวกันจากหัวหน้านักพัฒนานักพัฒนาที่มีการทวิตนะคะเพื่อนหัวหน้านักพัฒนาได้อัปเดตชีวประวัติของเขาเมื่อวานนี้นั่นเองก็ทำให้คนมาเขียนค่ะนะเป็นมาเขียนข่าวนั่นเองนอกจากนี้ค่ะที่เขาไปไปทวิตเกี่ยวกับโปรเจกต์ เอ็น เอฟ ที นะคะ D D D U นะคะและก็ เด็กซ์ นะ Swarm นะ Swarm อ่าชิบะ Swarm จะเป็น เด็ก นั่นเองนะในนะบล็อกเชน layer ที่สองชิบะเหลี่ยมนะคะหลังจากนั้นค่ะนะเขาทวิตเมื่อวานนี้ก็ทำให้หลายสำนักก็ไปตีความหรือไปเขียนข่าวกันว่านะ อ่าเมื่อมีการเปิดตัวชิบะเหลี่ยมนะ ชิบะสวอมจะเป็นจะรวมกันเป็น เดฟ นะหรือไม่นะคะและ เดฟ จะรองรับการซื้อขายต่างๆค่ะนะรองรับการแลกเปลี่ยนรองรับการยืมนะเพราะแพลตฟอร์มนี้มันสามารถนะใช้ได้หลากหลายนะแบบนั่นเองและมันก็เป็น DeFi ด้วยนะคะหลังจากนั้นค่ะ ชิปนะชิปเดฟนะคะเดฟชิปก็มีการทวิตตอบสนองทันทีค่ะนะข่าวก็เลยมาเขียนนั่นเองนะว่าเขาก็ตอบว่าโปรดทำ D U คำว่า D U ไอ D Y ขออภัย D U นะคะ D U ค่ะขออภัยสะกดภาษาอังกฤษคาดเคลื่อนอยู่เรื่อยก็คือเขาหมายถึงให้ทำการวิจัยนั่นเองหมายถึงทำวิจัยของคุณเองนะคะฉะนั้นชิวะนะสวอมซึ่งเปิดในเดือนกรกฎาคมนะคือเปิดมาก่อนแล้วนะคะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะเปิดก่อนที่จะมีการเปิดตัวชิบะเหลี่ยมนะคะมีลักษณะนะอย่างคือมันเหมือนกับยูนิส Uniswap และการแลกเปลี่ยนแบบกระจายอำนาจนะคะการแลกเปลี่ยนโทเค็นและกลุ่มสภาพคล่องนั่นเองนะช่วงที่มันเปิดนะคะมันเปิดก่อนแล้วนะคะเพื่อนนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะฉะนั้นการที่มันจะรวมเข้ากับชิบะเหลี่ยมเราก็ต้องจับตาดูค่ะว่ามันจะส่งผลดีต่อระบบนิเวศของชิบะช่วยเผานะเหรียญชิบะนะได้มากน้อยเพียงใดเพราะนะถ้ามารวมกันเป็น เดฟ นะคะเป็นแผ่นฟอร์มแผ่นฟอร์ม เด็ก เนี่ยมันหมายความว่ามันเตรียมพร้อมสำหรับการรองรับเหรียญ ใหม่ที่สร้างขึ้นค่ะ หรือเหรียญที่ชิบะวางแผนจะสร้างขึ้นมาและหรือบางเหรียญก็สร้างไปแล้วค่ะนะเพื่อเอามาใช้ในระบบนิเวศของแพลตฟอร์ม เด็กซ์ หรือไม่นะคะ ตรงนี้ก็ติดตามต่อไปค่ะ เรามาดูข่าวอื่นต่อค่ะ ข่าวนี้เขาพูดถึงชิบะเรียมได้จดทะเบียนในกระดานเทรดนะ BTCC ค่ะนะซึ่งเป็นกระดานเทรดนะคะที่เพิ่งจะ list นะเหรียญชิบะเข้าไปเองนะคะ อยู่ในลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะเพื่อนนะก็ถือว่าเป็นข่าวดีค่ะนะแพลตฟอร์มการซื้อขายสกุลเงินในลอนดอนประเทศยี่นะในประเทศนะอ่ะอังกฤษนั่นเองก็มีมีการประกาศนะคะว่า list เพิ่มเหรียญชิบะเข้าไปในกระดานเทรดของเขาแล้วนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งค่ะ ก็จะเพิ่มนักลงทุนใหม่ๆเข้ามาอีกนะคะเพื่อน นั่นหมายความว่าจะมีสายถือเข้ามาค่ะดิฉันเชื่อว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะส่วนใหญ่ค่ะ นักลงทุนที่เข้ามาในชิบะค่ะ ส่วนใหญ่ค่ะนะเท่าที่ดูจาก Binance ที่ Binance ประกาศบวกกับนะบิตนะอ่าคอยบิตเคยประกาศก่อนหน้านี้ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นสายถือที่รอกระทิงค่ะนะหมายความว่าจะถือมากกว่าหนึ่งปีนั่นเองนะคะเพื่อนฉะนั้นจับตาดูค่ะน่าจะทำให้ราคาอาจจะมีการเคลื่อนไหวที่ดีขึ้นในอนาคตหรือไม่นะนี่ก็คือข่าวที่นำมาแบ่งปันสำหรับชิบะอินุในวันนี้ค่ะ การลงทุนลงทุนทุกการลงทุนค่ะ หากเรามีแผนการลงทุนนะคะ เป็นสิ่งที่จะช่วยนะเรื่องวินัยของเราและลดความเสี่ยงค่ะ และเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งที่นักลงทุนผู้ประสบความสำเร็จเขาใช้กันเสมอค่ะ ก่อนที่เขาจะไปเทรดก่อนที่เขาจะลงทุน เขาจะมีการทำการบ้านค่ะทำการบ้านก็คือการวางแผนนะคะ และนะคะวิเคราะห์นั่นเองก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อหรือเทรดก็แล้วแต่นะคะ นี่คือวิธีการสร้างวินัยเราค่ะ และก็เป็นการนะควบคุมอารมณ์เราด้วยนะคะ ให้เราลงทุนตามแผนของเรานะคะเพื่อนลองนำกลยุทธ์นี้ไปใช้ค่ะนะฉะนั้นใครเป็นเดย์เทรดนะอย่าลืมโดยเด็ดขาดมีวินัยในช่วงอารมณ์แบบนี้นะคะ คุณศึกษาเทคนิคอะไรมาก็ให้ดึงมันมาใช้และมีวินัยกับมันค่ะ และก็ทำตามแผนนะคะ จะลดความเสี่ยงของเรานะคะ ส่วนใครเป็นสายถือก็ต้องคงต้องศึกษาจุดเข้าซื้อดีๆค่ะ เพราะจุดเข้าซื้อคือต้นทุนของเรานะคะ และกำไรในอนาคตนะคะเพื่อนนะวันนี้ก็แบ่งปันนะสำหรับนะชิบะเพียงเท่านี้ปิดท้ายด้วยพลังจิตดีๆค่ะ อารมณ์คืออนาคตของเราเสมอนะคะ จิตวิทยาเขียนไว้ชัดค่ะ ว่านะจิตวิทยาที่เราจะชนะตลาดได้เราต้องชนะใจตัวเองก่อน ใจตัวเราเองเนี่ยมันเริ่มจากความคิดค่ะนะความคิดคือจิตของเราค่ะ และก็ใจของเราคืออารมณ์ของเราค่ะ หลังจากนั้นค่ะภาวะการตัดสินใจของเราจะนิ่งขึ้นหากเรามีสติและสมาธิค่ะ วันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านลงทุนประสบความสำเร็จค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ด้วยนะคะเพื่อนสำหรับใครที่ติดตามฟังมาตลอดไม่เคยกด Subscribe นะคะช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับดิฉันในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ